มากันอีกเมืองหนึ่งครับ เรียกว่าเมือง Ovar นะครับ ในประเทศ Portugal เป็นเมืองติดชายทะเลครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงในอดีตก็ว่าได้นะครับ คนแถวนี้สมัยก่อนก็ทำการประมงนะครับ มาดูกันครับภาพบรรยากาศเป็นยังไง
พาเดินริมทะเลต่อเป็นภาคสองนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เดินผิดทางครับโผล่ไปนู่นเลยครับ แต่จริงๆเขาต้องเดินมาทางนี้นะครับพอดีมาเดินหาของกินด้วยแหละนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ เริ่มเดินมากก็เริ่มที่จะหิวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเป็นเดินหาอะไรกินก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็น เก๋าลักนะครับ เก๋าลักย่างนะครับ ถ้าบ้านเราก็เป็นคั่วทรายเนาะ บ้านเขาเป็นการย่างเอานะครับ ฮัลโหล ย่าง ย่างแล้วมันก็ กลัวมันจะสุกไม่พอ <laughs> กลัวว่ามันจะสุกไม่ คือผมเคยกินแล้วครับ เอาไปย่างแล้วมันสุกไม่ทั่วถึง พอสุกไม่ทั่วถึงตรงไหม้ก็ไหม้เกรียมเลยตรงที่ตรงกลางๆมันก็ไม่สุกนะครับ มันก็ทำให้เราแบบท้องอืดนะครับชาวบ้านอีสานเรียกว่ามันหยิ่งนะครับ มันหยิ่งท้องนะครับ เมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองประมงครับ ไปสล่อถามเข้ามาแล้วนะครับ ไป ไปสืบข้อมูลราชการลับมาแล้วนะครับ ว่าเมืองนี้สมัยก่อนนี้เป็นเป็นเมืองประมงเนี่ยเห็นตัวปลาไหมครับนะปลา อันนี้เขากำลังเตรียมตัวจะปล่อยลงทะเลนะครับ ครับ <coughs> ตอนกลางคืนหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วง weekend เนี่ยคนจะมาเต็มไปหมดเลยครับ แถวนี้นะครับ แต่ผมมา วันที่ชาวบ้านเขาไม่มานะครับมาแบบไม่ได้ตั้งใจมานะครับ มาแบบขับรถมาเรื่อยแล้วมาโผล่ที่นี่นะครับ กำลังจะหาอาหารที่เป็นปลานะครับ ปลาอาหารร้านอาหารที่เป็นปลาท้องถิ่นนะครับ ลองทานอาหารบ้านเขาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชีสแล้วก็ไส้กรอกต่างๆนะครับ ดูแล้วคงไม่เหมาะกับเรานะครับ อย่างเราต้องส้มปลาน้อยเท่านั้นนะครับ นะครับปลาอื่นๆก็ ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่นะครับ พอมาเมืองนอกก็อยากกินอาหารไทย พออยู่เมืองไทยก็อยากจะกินอาหารเมืองนอก นี่คือมนุษย์นะครับ อ่ะอันเนี้ยอร่อย อันเนี้ยครับ อร่อย เนี่ยอันเนี้ยครับ แต่ว่า แต่ว่าวันนี้อยากกินปลาครับ คงไม่อยากจะกินอันนี้ละนะครับ อ่าเนี่ยครับ เค้ก คือเมืองเนี่ย เค้กตัวเนี้ย อร่อยมากครับ ผมเคยกิน ตอนจัดงานที่บ้านแล้วก็ได้กินเค้กอันนี้ครับ อร่อยมากๆครับ ทำจากไข่ล้วนๆเลยนะครับ ของหวาน นี่คือการตามหาของกินนะครับ เป็นมนุษย์ที่กินของยากที่สุดนะครับ เป็นที่นู่นนะครับ ที่โพโตนะครับ ที่โพโต ซุปเปอร์มาร์เก็ต บ้านเขาสะอาดสะอ้านดีเนาะ ถ้าบ้านเราคงจะเป็นอุญุอัญญะแล้วผม อยู่ใกล้ทะเลคลื่น พอห่างจากทะเลคลื่นหายครับ พอห่างจากทะเลคลื่นหาย พออยู่ใกล้ทะเลก็จะมีคลื่นนะครับ ผลหมากรากไม้นะครับ มนุษย์กินยากอย่างผม เดินหาของกินนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ที่นี่เขาเล่าว่านะครับ เมื่อกี้ไปสล่อถามชาวบ้านเขาดู เพราะว่าเมืองเนี้ยเมื่อก่อนเป็น เป็นเมืองที่เขาทำการประมงนะครับ ที่เอา อ่า ที่คะที่ลงไปหาจับปลาตามทะเลแล้วก็ไปขายส่งออกส่งขายตามเมืองต่างๆนะครับ ในการทำประมงนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะนะครับ เมื่อกี้ไปสล่อมาแล้วนะครับ ไปถามข้าเจ้ามานะครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วีคเอนด์อะไรต่างๆ นี่คนจะเยอะมากครับ เพราะว่ามันไม่ มันอยู่ระหว่างกลางอะครับ ไม่ไกลจากโพโตแล้วก็ไม่ไกลจากตูโร ก็ขับรถมาได้สบายๆครับ ไม่ต้องไปถึงภาคใต้นะครับ อาหารการกินก็ไม่แพงครับ ผมดูเมนูเมื่อกี้นี้ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะถ้าเป็นโพโตแล้วเนี่ยโอ้ยอาหารการกินนี่อลังการงานสร้างมากครับ ไปถึงราคานะ <coughs> ราคงราคาสูงมากครับ ถ้าเมืองนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเมนูเลยแล้วกันนะครับ ไอศครีมนะครับ ภาษาลาวเรียกว่ากะแล่มนะครับ ไอศครีม เหมือนไอติมบ้านเราเนาะ บ้านเราก็ไอติมวอลนะ ของเขาเป็นโอล่านะครับ อันนี้เป็นอย่างไร โอ้โห มี เศียรพระขายด้วยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย โอ้มีเศียรพระพุทธรูปแล้วมีพระพิฆเนศด้วยนะครับ มีพระพิฆเนศด้วยงามด้วยนะครับ พระพิฆเนศ มีเศียรพระคงไม่กล้าซื้อ น่าจะเป็นร้านของฝากของต้อนนะครับ หอมหอม หอมดิ เขาเก่งเรื่องนี้ครับ เรื่องกระเบื้อง มีกระเบื้องสวยๆครับ กระเบื้องบ้านเขา แต่ละบ้านแต่ละลาย แต่ละเมืองเวลาที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ สถานีรถไฟเขาอะครับเอ่อแต่ละจุดแต่ละเมืองเนี่ย กระเบื้องไม่เหมือนกันนะครับ รูปลวดลายกระเบื้องลวดลายของการทำอะไรต่างๆ จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าตอนนี้ผมหมดพลังที่จะไลฟ์สดแล้วครับ ปากเปิดแห้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะครับ นู่นครับเดินไปนู่นก็เป็นทะเลนะครับ ทะเลทะเลทะเลนะครับ เดี๋ยว นั่นแหละ พอตอนนี้คือ เอาปัญหาคือรถคอยจอดที่ไซป่ะนี่นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการชมวิวทะเลนะครับ ไปเดินหารถแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะครับ
ก็ตามประสาของคนที่เจริญจะเจริญเติบโตไปข้างหน้านะครับ <laughs> พอเดินเสร็จก็หิวครับนี่นะครับก็เป็นอาหารท้องถิ่นของเมืองนี้นะครับ เป็นปลา ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับ เป็นแบบ deep fry ครับทอดกรอบๆแล้วก็นี่ก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีไก่มีอะไรต่างๆ ก็เป็น stuffed fish นะครับ เอ่อแล้วก็เป็นข้าวที่เป็นข้าวใส่พวกเอ่อธัญพืชอะไรต่างๆ ต้มใส่ธัญพืชเอ่ออร่อยอีกแบบหนึ่งครับ ต้องมีโอกาสได้มาลองชิม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับสำหรับเมืองนี้ครับ